Must now proceed as if I stand alone. It is my fault that you have forgotten to fear me.
สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของ House of Dragon ที่กำลังร้อนแรงแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ และในวันนี้ครับ เราก็เลยอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน House of Dragon Season สอง อี พี ที่ หก นี้กันครับ ลำน้ำแห่งกองศึก เสียงย่าตาทัพของกองทัพแลนิสเตอร์แห่งแคสเตอรี่ร็อกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ที่ณเวลานี้นำโดยลอร์ดเจสันแลนิสเตอร์ ที่เขานะครับกำลังไปที่โกลเด้นทูธเขตแดนที่เป็นเชื่อมต่อกับแดนลุ่มน้ำนั่นเองครับ เราจะได้เห็นถึงความองอาจของเขา กองทัพของแลนิสเตอร์แห่งเลดคีผู้มากับสิงโต และกองทัพนั้นนะครับมีมากกว่าพันคน ซึ่งมันขุมกำลังที่มากมหาศาลมากๆเอาจริงๆเลยนะครับ และเรานะครับจะได้เห็นเป็นอย่างดีเลยครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความทะนงตนของเขาที่เขานะครับไม่คิดที่จะออกไปจากฮาเลนฮอลแน่หากว่าเอมอนไม่ยอมส่งเวก้าพร้อมกับตนมาร่วมทัพกับเขาณเวลานี้นะฮะทางด้านของเอมอนครับที่เขาเนี่ยได้รับสารจากเจสันลานิสเตอร์ว่าเขาต้องการให้เอมอนและก็เวก้าออกมาช่วยเขารบนะมีหรอครับว่าคนอย่างเขาเนี่ยจะไม่โวยวายและจะไม่ขุ่นเคืองใจแน่นอนครับว่าณเวลานั้นสภาแทบจะแตกเลยครับเขายืนยันนะครับว่าหากลอร์ดเจสันลานิสเตอร์ไม่ยอมไปที่ฮาเลนฮอลแล้วก็มีหวังครับได้เป็นอาหารของเวก้าอย่างแน่นอนลืมไปได้เลยความน่ากลัวของเดมอนเพราะว่าคุณจะเผชิญหน้ากับมังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดอย่างเวก้า ก่อนที่เขาจะมอบหมายงานบางอย่างครับให้กับทาแลนลานิสเตอร์ครับในเมื่อมีปัญหานะแต่ลุ่มน้ำก็หาทางอื่นด้วยนะฮะณเวลานั้นครับเขาต้องการที่จะมอบหมายให้ไทแลนด์เนี่ยไปผูกมิตรกับไตรประมุขครับทว่าอย่างที่เรารู้กันไปอย่างดีครับพวกไตรประมุขเนี่ยเป็นพวกที่ไว้ใจไม่ได้เลยไม่ว่าจะรัชสมัยไหนนะครับไม่มีใครเลยครับที่จะไว้ใจพวกไตรประมุขครับแต่ทว่ามุมมองของเอมอนเนี่ยไม่มีใครครับที่จะขัดเขาได้จนกระทั่งถึงขั้นที่ว่าอาริเซนไฮทาวเวอร์นะครับเกือบจะต้องไปวิวาห์นะครับเพื่อเป็นเครื่องสังเวยในการเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะฮะนั่นแหละครับจึงทำให้เราได้เห็นว่าเอมอนถึงแม้นะครับว่าเขาจะแข็งแกร่งมากเพียงไหนน่าเกรงขามสักเท่าไหร่แต่เขายังขาดซึ่งประสบการณ์ความรอบคอบความยั้งคิดอีกหลายขุมเลยครับนอกจากนั้นนะครับเอมอนเนี่ยเขายังมีแผนการภาคพื้นดินอีกด้วยนะครับที่เขาต้องการที่จะบุกให้ตีฮารันฮอลแบบขนาบครับซึ่งณเวลานี้นะครับเขาต้องการที่จะจัดการเดมอนทาร์เกเรียนให้ได้แบบเด็ดขาดเลย เอมอนยอมรับนะครับว่าเดมอนเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ท้าทายเป็นอย่างมากและเป็นคู่ต่อสู้ที่ควรค่าแก่การพิชิตมากนะฮะณเวลานั้นเลยนะครับเรียกได้เลยว่าทางสภาฝ่ายเขียวเนี่ยไม่มีใครเลยครับไม่ว่าหน้าเล็กหน้าใหญ่แค่ไหนไม่มีใครสักคนเลยครับกล้าที่จะขัดคำสั่งของเอมอนเลยเขากลัวเอมอนมากกลัวมากๆเลยครับเอมอนไม่เหมือนกับเอกอนนะฮะ เพราะว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องได้เพราะฉะนั้นแล้วณเวลานี้เลยนะครับ เอมอนต้องการให้เดมอนรับศึกทั้งสองด้านในเวลาเดียวกันทั้งแลนิสเตอร์และก็ King's Landing ในเวลาเดียวกันเขาไม่ต้องการคำขอร้องจากฝ่ายไหนไม่ต้องการคำแนะนำจากอะไร ไม่ต้องการอะไรเลยเขาต้องการเพียงอย่างเดียวณเวลานี้คือชัยชนะครับ ทว่าชัยชนะที่เขาต้องการนี้เขาไม่ได้ต้องการเพื่อราชบัลลังก์หรือราชสำนักอะไรมีเพียงแค่อาริเซนเพียงคนเดียวครับณเวลานี้เธอรู้จักลูกชายของตนเองเป็นอย่างดีครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เดมอนต้องการนี้ไม่ใช่เพื่ออาณาจักร ทั้งหมดทั้งมวลเขาทำเพื่อการแก้แค้นเท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าเอมอนเองก็ต้องการให้แม่ของเขาเนี่ยผู้ซึ่งไม่มีตำแหน่งในสภาณเวลานี้ก็ ออกห่างจากสภาซะด้วยเช่นกันครับกลับสู่งานเรือนนะและก็ไม่ต้องมายุ่งกับสภาหลังจากนี้อีกต่อไป หลังจากนั้นครับเราจะได้เห็นอาริเซนนะครับที่ทำท่าทีชะเง้อเพื่อไปส่งโคออกไปสู่สนามรบโคเนี่ยออกไปรบซะตีขนาบข้างและพิชิตฮันฮอลให้ได้นะฮะเธอก็พยายามชะเง้อมองครับมองไปมองมาแต่ก็เออนี่ก็ได้แค่มองนะครับก่อนที่เรานะครับจะได้เห็นฉากที่เธอเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับพี่ชายของเธอครับ ซึ่งณเวลานั้นนะครับเป็นณเวลาแรกเลยครับที่การสนทนาของเธอนั้นเราจะได้เห็นถึงความหวังเล็กๆของเธอครับ แน่นอนครับว่าเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเดลอนที่ณเวลานี้อยู่ที่ไฮทาวเวอร์ครับ ซึ่งพี่ชายของเธอก็ได้พูดถึง เดลอนว่าณเวลานี้นะครับเขาเนี่ยได้เติบโตเป็นชายอายุสิบหกที่อ่อนโยนมีจิตใจดีในมุมนี้นะครับเราจะได้เห็นเลยว่าอาริเซนเนี่ยดีใจมากครับเธอมีรอยยิ้มอย่างเห็นได้ชัดเลยครับซึ่งแตกต่างจากพี่ๆของเธอที่ผ่านมาครับแง่ละครับการเลี้ยงดูภายในปราสาทห้อมล้อมไปด้วยผู้คนเอาใจมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นครับอ่ะ ในขณะที่เอมอนเนี่ยกำลังบ้าอำนาจเลยคุยกำลังเรื่องราวเกี่ยวกับประชาชนที่แบบลุกฮือขึ้นมาต่อต้านเขาตัวเขาเองก็แบบเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมถึงต้องมาต่อต้านทางฝั่งเขาอ่ะทางทางที่ไอ้พวกเลเนล่าเนี่ยก็ปิดทางเรือนะเพื่อให้แบบไม่มีของมาส่งภายใน King's Landing นะทำให้ผู้คนอดอยากทำไมไม่โทษเลเนล่าล่ะมาโทษราชสำนักทำไมเออในเวลานั้นครับ ทำให้ลอร์ดลาลิสเนี่ยก็เอาละ เริ่มขยักขย่อนเข้ามาแล้ว คือทางที่ดีนะครับท่านควรที่จะมีหัดคอยแบบเคียงบ่าเคียงไหลเอาละทีนี้ เอมอนก็ทำเป็นพูดเลยว่าอืมท่านพูดถูกลอลาลิส ก็นะ เราถึงเวลาที่จะต้องมีหัดขวามาคอยเคียงข้างข้าแล้วลาลิสก็ยื่นเลย กระหม่อมคิดว่า เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่เลือกกระหม่อมก่อนจะโดนด่าว่าเจ้าโง่ไม่ใช่ ไปเรียกออโต้กลับมาส่งกาไปเรียกออโต้มาสร้างไม่ใช่เจ้า <laughs> คิดดูสิครับหน้าเหลอไปเลยฮะอ่ะ ลาลิสก็เคืองใจไปนะฮะเพราะว่าตัวเองอุตส่าห์ดีใจเก้อครับแต่สุดท้ายก็มันได้เป็นหัดอยู่ดีพยายามเข้าทางพี่ก็เกือบได้และพยายามเข้าทางน้องก็โอ้โหน้องมันรู้ทันครับล้อน้องมันรู้อยู่หรอกว่าใครเป็นผู้จบสอพอ รู้ทันไปหมดครับ กลับมาทางฝั่งเอกอนบ้างครับณเวลานี้เอกอนเป็นยังไงบ้างต้องบอกเลยว่าเอกอนณเวลานี้ได้สติเรียบร้อยแล้วครับเพราะในขณะที่ลาลิสกับเอมอนเนี่ยกำลังพูดกันอยู่นะก็มีเมสเตอร์เข้ามาแล้วบอกว่าเอกอนณเวลานี้ได้สติเรียบร้อยแล้วครับเอมอนผู้เป็นห่วงพี่แบบแทบจะทั้งใจรักพี่มากๆก็แจ้นไปหาพี่ณเวลานั้นเลยครับเลยว่าถามพี่เลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง จำอะไรได้ไหม <laughs> โอ้โหแบบกดแผลไปเลยครับ และย้ำถามแบบหลายรอบว่าเจ้าจำอะไรได้ไหมเจ้าหาญกล้ามากที่ไปสู้กับเมลิสแง่ละครับที่เอกอนเนี่ยจำได้เพราะว่าท่าทางที่เขากลัวเนี่ยเราชัดอยู่แล้วครับว่าเอกอนเนี่ยจำได้แต่ด้วยความกลัวครับรู้แน่แหละว่าถ้าเกิดว่าเขาโวยวายหรืออะไรก็ตามณเวลานั้นเขาตายแน่เพราะเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วณเวลานี้ครับ ถึงแม้นะครับว่าลาลิสจะมาคุยกับเขาในภายหลังแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหมากตัวนี้จะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ กลับมาที่ฝ่ายดำกันบ้างดีกว่าครับณเวลานี้เป็นยังไงกันบ้างครับขณะนี้ครับอสรพิษทะเลอย่างคอลิสวาลาเลียนเขาก็ได้ล้างตำแหน่งหัตถ์ราชาของราชินีเรนิล่าเรียบร้อยแล้วครับณเวลานี้ครับในสภานั้นมีเรื่องราวที่เขาจะต้องทำกันซึ่งมันมากมากครับอย่างที่พวกเรารู้คือพวกเขากำลังหาผู้ขี่มังกรคนใหม่ครับแง่ละครับจะต้องมีคนไม่พึงพอใจแน่นอนเขาห้ามมากว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันอย่าเลยองค์ราชินีมันอันตรายมากนะอะไรก็พูดแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับก่อนที่จะเราจะได้เห็นคนแรกครับที่เสนอตัวที่จะเป็นผู้ขี่มังกร เขาคือเซอร์สเตฟอนดาร์กลินครับผู้ซึ่งพบว่ามีสายเลือดทาร์แกเรียนไหลเวียนอยู่แบบไกลๆแบบรุ่นทวดของทวดเลยเรนิล่าเลยยื่นข้อเสนอให้ครับว่าเออสนใจไปเป็นผู้ขี่มังกรไหมแต่เธอไม่ปกปิดนะครับว่าการกระทำเยี่ยงนั้นเนี่ยเสี่ยงต่อชีวิตท่านนะ คือทางเดียวคือมีแค่สองทางเท่านั้นนะที่คุณจะได้กลับมาไม่เป็นผู้ขี่ก็ตายไปเลยนะครับ ซึ่งเซอร์สเตฟอนดาร์กลินเองเขามองว่านั่นถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดมากๆ ตัวเขามองว่ามังกรเนี่ยคือเทพเจ้านะ และการเขาจะทำเยี่ยงนั้นเนี่ยถือว่าโอ้โหเขาได้เกียรติสูงสุดในชีวิตเขาและแม้จะตายก็ไม่เสียดายเลยครับ เขาพร้อมที่จะแลกชีวิต เขาไม่เกรงกลัวความตายเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดเขาพร้อมที่จะสละภายใต้เกียรติของราชินีโดยชอบธรรมของเขานะฮะ และหลังจากนั้นเองครับ เราจึงได้เห็นฉากบรรเลงเพลงกล่อมมังกรเซอร์สเตฟอนดาร์กลิน เดินไปอย่างองอาจเพื่อหมายมั่นที่จะครอบครองมังกร เขาพูดภาษาวาเลเรียนเพื่อให้มังกรนั้นเชื่อฟัง มันเหมือนจะสำเร็จแล้วครับ แต่ทว่านั่นคือมังกร ไม่มีใครสามารถเข้าใจความคิดที่แท้จริงของมันได้ เราได้เห็นแล้วครับว่ามังกรหาใช่ถูกเลือกไม่ ทว่ามันกลับเลือกผู้ขี่มันนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือการแลกด้วยชีวิตของลอร์ดผู้บัญชาการราชองครักษ์ต่อหน้าราชินี พร้อมกับ Dragon Keeper คนหนึ่งครับที่โดนลูกหลง เราจึงได้เห็นครับว่าความทรมานจากไฟของมังกรนี่มันมากมายเพียงใดครับ เพราะเขานั้นไม่สามารถที่จะทนทานต่อไฟของมังกรได้ เลยตัดสินใจครับกรีดคอปลิดชีพตัวเองซะ เพื่อไม่ให้ทรมานภายใต้เปลวเพลิงที่น่ากลัว นั่นแหละครับ ตามคาดครับ หลังจากที่ประสบความล้มเหลว ตาลุงคนที่คอยห้ามเรนิล่าครับ ตั้งแต่แรกเลยก็พูดใหญ่เลยครับ ว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวเป็นเพียงคนแรกที่คอยพูดเสมอว่า อย่าเลยครับ ราชินี อย่าทำเยี่ยงนี้เลย ไม่เหมาะ มันไม่ควร ไม่โอเคนะ นั่นแหละฮะ เราจึงได้เห็นฉากแบทหน้าไปหนึ่งทีดังเปี้ยนะครับ แบบนอนหนอนะฮะ เต็มข้อเลยครับผม และเรื่องนี้นะครับ ลั่นไปทั่วปราสาทเลยฮะ ดราก้อนสโตนรู้กันไปทั่วว่า ราชินีของเราได้ตบหน้าท่านหลอดซะหน้าสั่นเลยฮะ นอกเหนือจากผู้ขี่มังกรแล้ว คอลิสเขาก็ยังพยายามที่จะให้อาริน ลูกนอกสมรสของเขาเป็นต้นหนประจำเรืออีกด้วยทว่าตัวของอารินเองครับปฏิเสธฮะ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเขา ที่เขาต้องคอยอยู่อย่างอดสู และเราจะได้เห็นครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยพยายามที่จะบดบังตัวเองมาโดยตลอดครับ ผมของเขาเนี่ยที่พยายามจะขึ้นเป็นสีขาวแบบตระกูลวาเลเรียนนะเขาก็เลยพยายามโกน เราจึงได้เห็นครับว่าหัวของเขาเนี่ยโล้นมาโดยตลอดเลย เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนของเขาเนี่ยเห็นครับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นพวกวาเลเรียนนะ ซึ่งมันต่างจากอดัมครับ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยมองว่า เออ คว้าไว้สิ โอกาสมาแล้วคว้าซะ ตัวของเขาเองก็มีความที่จะอยากจะเป็นใหญ่อยู่แล้วอะเนาะ เออ แตกต่างจากอลินเลยอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เราจะได้เห็นในแบบมุมมองการพูดของเขาเนาะ ยังคงจมปลักอยู่ที่ฮาเลนฮอลล์อยู่ครับ เรื่องราวความหลอนทุกวินาที เขายังคงจมปลักอยู่ แต่ อี พี นี้ครับ มีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นครับอีกครับ เราจะได้เห็นครับว่าเขาอ่อนแอมากเต็มทีแล้วครับ เขาร้องไห้น้ำตาไหลน้ำตาคลอ ซึ่งเจ้าชายคนนี้ครับ แทบจะไม่ได้ร้องแบบอย่างนี้มาเลย จนมาอยู่ในฮาเลนฮอลล์นี่แหละครับ เขาได้มีโอกาสที่จะเห็นภาพนิมิตถึงพี่ชายของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนที่เรานะครับได้เห็นเขาเนี่ยเดินไปหาวิสลิสนะครับ โอ้โห เราจะได้เห็นถึงความคิดถึงจากชายคนนี้มาก คือเขาคิดถึงพี่ชายของเขาแหละครับ ผมไม่ทราบนะครับว่าคนอื่นเนี่ยมองมุมมองแบบไหน แต่ผมมองนะครับว่า เฮ้ย เขาคิดถึงมาก เขาคิดถึงพี่ชายของเขามากๆ แล้วเขาก็แบบทนไม่ไหวแล้วว่าเขารับมือไม่ได้กับฮาเลนฮอลล์แล้วว่ามันทรมานมาเล่นกับจิตใจของเขามากเกินไปแล้ว และสิ่งที่เราได้เห็นหลังจากนั้นก็คือเขาทุบประตูนั้นครับ และเขากู่ตะโกนร้องขอแบบ please แบบขอร้องเลยนะ เราได้ยินคำว่าขอร้องจากปากของเดมอนทาแกเลียนเลยนะครับ ซึ่งมันไม่เคยหลุดปากของเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียวเลย และพอเขาหลุดจากภาพนิมิตนั้นได้นะครับ ก็เกือบจะปาดคอสตรองนะครับ เจ้าเล่นอะไร เจ้าวางมนอะไร อย่านะ ข้ารู้ทันเจ้านะตาแก่ ข้ารู้ทันเจ้านะ <laughs> นะฮะ หลังจากนั้นเลยผมขออนุญาตพูดถึงฉากถัดไปว่า กูไปละ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วครับ ทีแรกนะครับ เราก็คิดว่าเอมอนอ่ะ อ้าว หลุดจากไฮเลนฮอลล์แล้ว พอเลิกหลอน คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะไปก็ได้มีบทพูดเกี่ยวกับอลิสครับ ซึ่งเขาก็ได้มีบทสนทนาระหว่างคนสองคนนี้เกิดขึ้นครับ ซึ่งอลิสเองก็พูดเกี่ยวกับเดมอนนะฮะ เดมอนเองก็แบบ เออ เขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ พอกันทีกับเรื่องราวของไอ้เตียงเวียวูดอะไรเนี่ย ไอ้เรื่องอาถรรพ์อะไรเงี้ย ไร้สาระ ไม่เอาละ พอ กูไปละ อะไรอย่างเงี้ย แต่อลิสเองก็พยายามพูดนะครับว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นนะ เอมอนก็เข้าใจแล้วก็ใจเย็นๆนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมงกุฎครับ ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญที่อลิสกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องราวภายในครั้งนี้นะ คือมงกุฎครับ มงกุฎหลังจากที่เอมอนเขาเข้าใจมาโดยตลอด เขาเข้าใจว่ามงกุฎมันคืออำนาจ มันคือกำลัง มันคือรางวัล ผู้แบบชัยชนะ มันคือสิ่งที่จะต้องได้ แต่เปล่า อลิสทำให้เดมอนเห็นครับว่ามงกุฎเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจนะไม่ใช่รางวัลนะแต่มันคือภาระที่จะต้องแบกไว้มันคือหน้าที่มงกุฎจะไม่เคยไปหาผู้ที่ต้องการมันจริงๆหรอกแต่มันจะไปหาผู้ที่ไม่เคยต้องการมันเลยและเข้าใจถึงภาระหน้าที่ของมันที่จะต้องแบกรับไว้ตั้งหากนะฮะทำให้เดมอนรู้และเข้าใจครับแน่นอนครับว่าเดมอนไม่เคยขอร้องให้ใครช่วยแต่เดมอนขอร้องให้อลิสช่วยถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของภายในแดนลุ่มน้ำนี้ว่าเขาจะต้องจัดการมันยังไงซึ่งอลิสเองก็บอกเขาว่า รอและอยู่ที่นี่อีกสามวันหลังจากนี้นะครับและนะครับพ่อหนุ่มคนนี้จะต้องอยู่ที่ฮาเลนฮอลล์ต่อไปนั่นเองนะครับเรื่องราวหลังจากนี้ครับผมจะขออนุญาตข้ามเรื่องราวของเลน่าไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าถามว่ามีเรื่องอะไรสำคัญก็เลน่าเองณเวลานี้ยังอยู่ที่เวลอยู่นะฮะส่วนที่สำคัญสำคัญของเธอจริงๆเลยก็คือเธอไปเจอกับซากแกะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามีแกะและก็มีเปลวเพลิงมากขนาดนั้นต้องเป็นมังกรแน่นอนแล้วมังกรที่เราน่าจะคาดการเอาไว้นะคงจะเป็น Sheepstealer แน่ๆเลยครับมีแกะถูกเผามากมายเลยนะแต่อันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่จะแบบวิเคราะห์นะมีความเป็นไปได้ไหมอาจที่จะตัดบทตัวละครบางตัวและเอาตัวละครบางตัวเข้ามาแทนนะผู้ขี่ Sheepstealer เนี้ยคือใครกันแน่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเลน่าไหมก็น่าสนใจอยู่นะเพราะว่ามีความเป็นไปได้อาจจะแตกต่างจากนิยายก็ได้เอออาจจะตัดบทตัวละครตัวละครนึงออกไปแล้วเอาตัวละครนี้เข้ามาแทนหรือเปล่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับนะเพราะว่าในนิยายเนี่ยผู้ขี่ Sheepstealer เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะเราจะไม่ขอ spoil ว่าเป็นใครนะครับแต่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่าตัดตัวละครนั้นออกไปและเอาตัวละครนี้เข้ามาแทนนะครับถ้างั้นเราขอข้ามไปเลยละกันนะมาพูดคุยกับประเด็นที่สำคัญและมี Impact มากๆใน อี พี นี้กันดีกว่านะครับเราขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของประชาชนใน King's Landing ครับณเวลานี้เลยนะครับประชาชนของ King's Landing อดอยากปากแห้งพูดได้คำเดียวเลยว่าแล้งแค้นใกล้ตายกันทั้งเมืองแล้วฮะตอนนี้นะครับผู้คนอดอยากมากอยู่ในภาวะที่ยากลำบากแบบสุดๆทว่าตามคำบอกเล่าของแม่เล้าชิวีครับณเวลานี้เลยนะขวัญใจของเอมอนของเรานั่นเองนางกลับบอกว่าในขณะที่ชาวบ้านกำลังอดอยากแล้งแค้นอยู่ในวังกับมีงานเลี้ยงสังสรรค์ทุกวันใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายตลอดเวลาเฉลิมฉลองบนความทุกข์ยากของประชาชนถึงยังไงซะครับประชาชนทุกวันนี้แม้จะมีตังกินเนื้อบ้างบางส่วนนะครับแต่พวกเขาก็ไม่มีเนื้อพอที่จะซื้อกินครับ เนื้อแพงเหรอไม่เป็นไรอะเราพอจะมีเงินแบบซื้อได้แต่ไม่มีเนื้อครับ ทว่าเนื้อพวกนั้นหายไปไหนมันกลับเป็นอาหารมากเพียงพอให้มังกรกินอย่างอิ่มหนำสำราญครับชาวเมืองต่างมองกันว่าในรัชสมัยของวิเซริสนะพวกเขาไม่เคยอดอยากแบบนี้เลยสมบูรณ์มาโดยตลอดพวกเขามีความสุขอยู่บนดินแดนที่แบบมีความสุขมาโดยตลอดไม่เคยที่จะแล้งแค้นแบบนี้เลยแต่ดูในเวลานี้สิพวกเขาอดอยากปากแห้งอาหารก็ให้มังกรส่วนเงินทองก็อยู่กับราชวงศ์ไปหมด ทาร์แกเรียนแทบจะไม่สนใจประชาชนเลย และนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่แผนการของเรเนล่าเริ่มต้นขึ้นครับซึ่งตอนนั้นนะครับตอนแรกเราก็คิดว่าไอ้แผนการของเรเนล่าเนี่ยคืออะไรกันแน่นะหาผู้ขี่มังกรอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ครับเพราะว่าแผนการนี้เนี่ยที่ถูกวางโดยเจ้าหนอนพร้อมกับเรเนล่าที่ตอนแรกเราสงสัยกันนะ ตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้ว แผนการของเธอสำลิดผลแล้วครับและเป็นแผนการที่ฉลาดมากเพราะคุณรู้อะไรไหมครับสงครามจากนอกกำแพงเมืองเนี่ยมันรับมือได้ มันรับมือง่ายแต่ถ้าเป็นสงครามภายในเมืองเนี่ย ยากยากมากๆที่จะรับมือไหวครับ เพราะว่าแผนการของเธอก็คือการก่อจลาจลภายในเมืองครับ เรเนล่ามอบกองเรือเสบียงให้กับเหล่าประชาชนกองเรือเสบียงจากราชินีเรเนล่าผู้เป็นราชินีที่แท้จริง ถูกกึกก้องร้องไปทั่ว King's Landing ครับประชาชนรับของจากเรเนล่าพวกเขาต่างตะโกนไปทั่วเมืองให้ผู้คนในเมืองต่างได้รับรู้ครับว่าเรเนล่านี่แหละคือราชินีที่แท้จริงพวกเขาเริ่มที่จะ เกลียดชังราชวงศ์ของฝ่ายเขียวและตอนนี้ไปเข้าข้างฝ่ายดำแทนแล้วพวกเขาเชื่อนะฮะว่าฝ่ายดำนี่แหละคือราชวงศ์ที่แท้จริงตอนนี้สาป แช่งพวกฝ่ายเขียวเรียบร้อยแล้วณเวลานี้เลยนะ บอกเลยว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยฉลาดมากนะครับ ซึ่งความเกลียดชังนี้เนี่ยมันทวีคูณมากๆและในเวลานี้นะเป็นโชคความซวยของอาริเซนไฮทาวเวอร์ซึ่งปกติแล้วนะครับเธอไม่เคยชวนลูกสาวของเธอออกมาเลยวันนี้เธอก็เลยอยากจะชวนเฮเลนาเนี่ยไปร่วมสวดด้วยกันกับทวยเทพนะ ก็ซวยฮะ กลายเป็นเหยื่ออารมณ์ให้กับเหล่าประชาชนที่มาคอยสาปแช่งเธออยู่ที่หน้าวิหารเลย นะครับณที่แห่งนั้นครับเกิดแบบการจลาจลกลางเมืองขึ้นเลยครับ จนขั้นที่แบบมีคนมาจับแขนอลิเซนไฮทาวเวอร์จนตัดแขนปั๊บ เรื่องราวมันยิ่งใหญ่โตมากขึ้นครับเพียงแค่คิงส์การ์ดคนเดียวเนี่ยเผลอตัดแขนประชาชนคนนั้นเข้าอลิเซนบอกรีบเก็บดาบซะแต่มันไม่ทันแล้วครับ ประชาชนยิ่งโกรธแค้นเข้าไปใหญ่เลย นะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการปาปาเข้าหน้าของอลิเซนไฮทาวเวอร์สาปแช่งอลิเซนสาปแช่งราชวงศ์ไปทั่วทางถนนทางเดินเลยนะ แน่แหละครับว่าแผนการนี้เนี่ยใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ เรเนล่าที่รู้ถึงแผนการนี้นะครับ โอ้โหปลาบปลื้มดีใจกับแผนการนี้เป็นอย่างมาก แต่ทว่าเธอเองก็ต้องรับศึกภายในเช่นกันครับ เพราะว่าถึงแม้นะครับว่าแผนการเธอจะสำเร็จลุล่วงไป แต่ในสภาดำแทบจะไม่มีใครเลยครับ ที่คอยที่จะฟังคำของเธอ ภายใต้ความบอบบางของสตรีนะฮะ เธอเองก็ต้องคอยแบบโอ้โห อึดอัด ต้องคอยที่จะแบบรับคำจากลูกชายของเธอจากคนอื่นของเธอที่คอยเอาแบบเดมอน เดมอน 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 ไม่ไหวแล้ว เดมอน อะไรอะไรก็เดมอน อะไรอะไรก็ผู้ชาย อะไรอะไรก็แบบควรที่จะมีผู้ชายคอยอยู่แบบเคียงข้างราชวงศ์นะ แต่เธอเองก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง หัวโดอยู่นี่ไง เป็นราชินีอยู่นี่ไง ตบหน้าไอ้นั่นให้แบบรู้ไปแล้วนะ ว่าเอ้ย หรือว่าข้าเองที่ทำให้พวกเจ้าเนี่ยไม่คิดเลยว่าข้ายืนหัวโดอยู่ตรงนี้นะ เออ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับ เลยกลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจครับ เธอก็เลยคุยกับใครไม่ได้ครับ และณเวลานี้มีเพียงแค่เจ้าหนอนขาวเท่านั้นครับ ที่จะคอยรับฟังเธอนะฮะ และแล้วครับก็ท้ายที่สุดครับ จบที่ <laughs> นัวเนียกันครับ จวบจ้าบเลยฮะ ก่อนที่เรื่องราวจะเตลิดไปมากกว่านี้ก็มีทหารรายหนึ่งเข้ามาครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยต้องร้องอื้อหือกันครับ ซึ่งนี่ก็คือข่าวของผู้ขี่ซีสโมกนั่นเองครับ และผู้ขี่ซีสโมกเราก็คงจะรู้แล้วครับ ว่าเป็นใครใช่ไหมอดัมนั่นเองครับ ซึ่งเราได้เห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครต่อใครที่คิดกันว่าตามพงศาวดารเองอะไรเอง คือทาร์แกเรียนเป็นผู้ที่จะเรียกร้องสิทธิ์ขี่มังกรไม่ ไม่จำเป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เพราะว่าซีสโมกเป็นคนที่เรียกผู้ขี่มังกรเอง มันต้องการผู้ขี่มังกรของมันและมันเลือกและเอาอดัมนั่นแหละนะถามว่ามันคาดการผิดไหม หลายๆคนก็คงคาดการผิดแหละครับ เพราะว่าเขาคงจะคาดการณ์ว่าอดัมเนี่ยจะเป็นผู้ขี่ซิลเวอร์วิงใช่ไหม แต่เป็นไงซีสโมกเข้าไปแดกแล้วทุกคน <laughs> นะครับ และนี่ครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน House of Dragon Season ที่สอง อี พี ที่ หก นี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะฮะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยครับ แต่ถ้าผมเนี่ยข้ามเรื่องราวอะไรไป เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าเรื่องราวไหนน่าสนใจนะนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับ ภายในคลิปนี้เลยผมก็หวังเป็นอย่างมากนะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์ไปให้ทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับใน อี พี หน้าครับผม